เห็นหน้าใสๆกันแบบนี้นะคะก็เพราะว่าสมาชิกของวงรามกายค่ะอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีเท่านั้นเองนะคะซึ่งในช่วงที่ตลาดไอดอลมักเห็นแต่วงหญิงล้วน รามกายเลยหาข้อแตกต่างค่ะเขาจับคู่สมาชิกมาเป็นคู่จิ้นผ่าน เอ็ม วี รวมถึงการอัดคลิปสั้นๆนะคะขายโมเมนต์ฟินกันผ่าน TikTok ค่ะจนตอนนี้เริ่มมีกลุ่มแฟนคลับเรียกว่ารามี่ในไทยนะคะมีแฟนคลับตั้งแต่ยังไม่มีผลงานเพลงของตัวเอง แต่การดึงกระแสวายมาเป็นจุดขายไอดอลบอยแบนด์ยุคใหม่เขาก็มองว่าต้องมีวิธีการนำเสนอค่ะเพราะว่าก็ต้องคำนึงถึงความหลากหลายในสังคมตอนนี้ด้วยซึ่งบางครั้งคนใกล้ตัวก็อาจจะยังไม่เข้าใจนั่นเองค่ะ
อย่างคลิปที่พวกเราลงใน TikTok ครับที่เป็นไวรัลเล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับก็คือ เอาจริงๆจิ้นกันก็ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับจริงๆเราเราก็อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ถ่ายกันเอง เพราะว่าไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนั้นใช่ครับผม
เอาแค่พอเป็น moment น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับเหมือนแบบถ่ายกับเพื่อนมากกว่าแบบ feel แบบอย่างนี้ แล้วก็อาจจะมี moment บ้าง
เรื่องของการวางตัวในแบบสังคมใหม่ที่เขาแบบบางทีเขายังไม่ยอมรับกับการจิ้นกันอะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบเข้าใจบางทีเราก็ต้องเล่นให้มีขอบเขตอะไรเงี้ยครับโอ้พวกเราคุมคุมได้
สำหรับรามกายนะคะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์รงกาพาราไดซ์ของค่ายเพลงของนักร้องไทยร่วมสมัยเก่งทัชยะเองค่ะคนนี้ต้องบอกว่าเป็นป๋าดันเต็มที่เลยนะคะพาไปโชว์ตัวเจอสปอตไลท์สื่อเพื่อเรียกความสนใจซึ่งได้ผลเหมือนกันนะคะเพราะว่าการโชว์ตัวงานพรมแดงประกาศรางวัลช่วยเพิ่มฐานแฟนคลับค่ะก็ไปเตะตาแฟนคลับในอินโดนีเซียเข้านะคะเพียงแต่ว่าคอนเซปต์แตกต่างออกไปจากวงอื่นๆในสังกัดเดียวกันอย่างเช่นทศเกอร์หรือว่าเลดี้สีดาค่ะที่ขาย visual อิงตัวละครในวรรณคดีงานนี้นะคะก็ได้น้องชายของคุณเก่งทัชยะมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ค่ะ